I get the cash amount. I get the cash and out. Walking that bitch and I'm faded. Texas, I fuck that bitch when I'm faded. I got the M now. I call on till I made it. Yeah, mommy, your son too famous. He on everybody playlist, but he still armed and dangerous. He a pop at a stranger.
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ดิสกายไฟเลเฟก็จะมารีวิวอันเด Shevchenko นะครับผมโอ้โห ร่างใหม่ล่าสุดเลยตัวเนี่ยร่างบอลลงดอร์อ่ะตอนแรกคิดว่าเฉยๆเว้ยแต่พอเล่นแล้วอ่ะแม่งลั่นจักรวาลจัดอ่ะตัวเนี่ยแล้วตัวนี้นะถ้าเกิดมายิงเข้าอ่ะท่าดีใจมันอ่ะโคตรรูปหล่อทรายหย่อสูเดะคือแบบมันลั่นไปหน่อยแล้วก็ลั่นไปมากอะท่านผู้ชมตัวเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูที่แนวทางการอัพนะครับท่านผู้ชมแนวทางการอัพผมก็จะประมาณนี้สามารถไปลั่นตามกันได้ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูค่าพลังข้างในนะครับผมว่ามันจะลั่นขนาดไหนนะสไตล์ก็น่าจะรู้กันอยู่เนาะเชฟเชงกี้อ่ะก็เป็น goal poacher นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูที่ค่าพลังกันนะอันเด Shevchenko อ่ะค่าพลังเวลตันก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าเลยนะสุดไปหน่อยอ่ะนะเกมรุก เก้าสิบสาม ball control เก้าสิบเอ็ด dribbling เก้าสิบ tight possession แปดสิบแปดโอ้โหสุดไปหน่อยอ่ะเนอะจบสกอร์เก้าสิบสาม heading เจ็ดสิบแปดนะโค้งแปดสิบสองนี่นี่จุดเด่นเลย speed เก้าสิบห้า speed ต้น เก้าสิบหก อันนี้ผมอัพมานะ kicking power เก้าสิบสอง jump แปดสิบสี่ ความแข็งแปดสิบอ่ะสุดไปหน่อยอ่ะเนอะแล้วประเด็นน่ะ Shevchenko แม่งถนัดสองเท้าเว้ยคือแบบแม่งลั่นน่ะคล้ายๆลัมมินิโกะลุมมินิเก้อะรู้กันอยู่นะส่วน boost ที่ผมใช้ก็จะเป็น striker นะครับผมมาดูที่ skill กันบ้าง skill ก็จะมีสับขาหลอก sole control heading ยิงปั่นยิงเหิน long range shooting ยิงท่ายาก first time phenomenal finishing อันนี้แหละตัวทีเด็ดอ่ะเข้าใจอ่ะแล้วก็ไซส์ก้อยนะส่วนที่ผมจะเพิ่มนะครับผมผมก็จะเพิ่มประมาณนี้นะแย่งหม่ง double touch super sub แล้วก็จะเพิ่มมานัดพาร์แล้วก็ไอ้นี่นะ cut behind turn อ่ะประมาณนี้นะครับ skill ของ Shevchenko นะก็เดี๋ยวไปดูในสนามกันบ้างนะแต่ละ play ที่ผมลั่นนะว่ามันจะลั่นขนาดไหนตัวเนี่ยป่ะ let's go ก็เดี๋ยวมาดูความลั่นของมันกันนะอันเด Shevchenko เนี่ย คือตัวมันโอเคแล้วถนัดสองเท้าอะแบบแล้วมันหาช่องดีด้วยเห็นนะ ดูดิมุดมาเลยอะแล้วมันมีความเร็วอะ อันนี้ผมอัพแบบเน้นครองบอลนะ เอาไว้แบบลากเลื้อยได้นิดนึงอย่างเงี้ย ใช้ได้นะตัวมันอะผมใส่ super sub ไงเอาไว้แบบสำรองลูมินิเก้อะ ครึ่งหลังสบายเลยอะ ดูนะฟิลิปลาม ปัจโจ ตัวมันอะถนัดสองเท้าก็แบบสุดยอดละ เห็นไหมความคมแบบ สุดๆอะแล้วมี skill phenomenal อะสบายเลยจัดกันได้ถ้าเกิดแบบ ออกเร็วไม่ต้องเอาเบลก็ได้นะตัวนี้ก็พอละถ้าแบบว่าไม่อยากเสียเยอะนะ แต่ควรไปเบลอะเบลก็เก่งนะ double touch ยิง โอ้โหเห็นปะ แม่งเซฟแล้วอะแต่ยังเข้าอะความแรง kicking power แบบเต็มระบบอะนิดหน่อยเนอะรู้อยู่ตัวเนี้ย แต่ถามเทียบกับลุมได้ไหมผมว่าลุมยังเก่งกว่านิดนึง ไม่นิดนึงหรอกอาจจะมากเลยก็ได้ ลุมนะ เอ ไอ มันดีมากลุมอะ อ่านี่ชิงกัน ชิวๆเลยเอ๊บ แม่งคม Shevchenko อ่ะหาช่องดีค่าพลังเกมลุกอ่ะ เล่นได้สบายเลย ดูเรื่อยนะ ปาโจ ดูเชฟดูเชฟ นี่ อันนี้แบบ คลองบอลนะ ถ้าใส่ cut behind แบบ จะคล่องมากกว่านี้นะ จังหวะแบบพลิกอะไรเงี้ย ดูเรือนเรือนอันนี้เรือนนะปั๊บโอ้โหนิดหน่อยเขาเรียกอ่ะ เฮ้บ ไม่มีอะไรน้อง บัจโจ double touch ยิง เห็นหน้าโอ้โหแม่งคมจัดอะแค่ใส่ double touch อะก็ลั่นแล้วมันมี skill sole control ให้ไง double touch one touch pass เนี่ยโอเคเลยอะ สบาย แล้วก็ใครเปิดหม่องก็ใส่แย่งหม่องนะ ปั๊บดูดิเห็นมากเพิ่ม double touch อะมีลั่นตลอดอะตัวเนี่ย แนวเรามินิโก้ลูมินิเก้เลยอะแบบ ถึงผมเอามาเป็น super sub ไง หรือใครจะเล่นหน้าคู่กับลุมก็ได้นะ เข้าใจนะ ปั๊บ ดูดิโหแต่เรายิงอ่ะ มีเหวอนะ กลัวเหวอนิดหน่อยนะ ใช้ได้มีสองเท้าอ่ะ อืม double touch ยิง โอ้โหแม่ง phenomenal ติดอ่ะเขาเรียก phenomenal ทำงานเอาใจนะ นิดหน่อยนะ แล้วตัวมันหม่งได้ด้วยนะใส่แยกหม่งอ่ะบันเทิงอ่ะ fake shot ปั๊บ ดูขึ้นแข่งกับฟานไดนะเห็นนะอันเนี้ยขึ้นแข่งกับฟานไดอ่ะผมใส่แยกหม่งแล้วไง แบบต้นคลิปอ่ะ อืม เออ มาเทวุส ดูนะแทง เนี่ยหลุดหมดไอ้เหี้ยไม่งงกูงงเหมือนกัน ครับ โอ้โหนิดหน่อยว่ะ อันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะแม่งหลุดมาได้ไงอ่ะ เข้าใจนะ แม่งก็แทงมาสวยเกิน งามอ่ะใช้ได้ตัวเนี้ย ค่อนข้างนี่ชอบแล้วผมอ่ะ ชอบแนวนี้อยู่แล้วไง ครับ
The attendance for this match was seventy-two thousand.
แบบลุมครึ่งแรก Shevchenko ครึ่งหลังชิวๆเลย เนี่ยเปิดหมองปั๊บ โอ้โห โกแบบ ยืนงงอ่ะ ยืนงงในดงไผ่อ่ะยูโน่ บัจโจเชฟ เชฟ วินี้ อือหือ fake shot งัดมงเห็นนะ อันนี้ขึ้นโขกกับฟานไดอ่ะ ขึ้นแย่งกันอ่ะ มิเกียเนี่ย ใช้ได้นะ เพิ่มแย่งหม่งคือรู้เรื่องอ่ะ ค่าพลังเกมลุกมันเยอะอ่ะ แต่ก็ไม่เยอะมากหรอกถ้าผมเอาแบบผมอ่ะ เดี๋ยวทัดยิง โอ้โห เห็นนะถนัดสองเท้าอ่ะ ชิวๆเลย เล่นได้ครับตัวเนี่ย ก็จะมานี้นะครับ Shevchenko นะ สามารถไปจัดกันได้ แบบว่าใครถ้าเกิดมีทุนมากพอนะ ในช่วงปีใหม่ก็จัดกันได้นะ ตัวเล่นค่อนข้างสนุกด้วย มันคล้ายๆแบบลูมินิเก้เลย ค่าพลังก็โอเค สวยก็แบบไม่ต้องพูดเยอะนะผม ก็จะมานี้ในคลิปนี้ ถ้าเกิดอยากให้ผมมารีวิวหรือสอนเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วย เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย